พี่อาร์ตหยุดเดี๋ยวนี้
แม่คุณ ก็เป็นป้าแก่ๆที่มาจากบ้านนอกคนหนึ่ง
พี่พูดแบบนั้นกับแม่ฉันได้ยังไง
อาร์ตลูก แม่ขอโทษนะ
พี่คิดว่าฉันเป็นแม่พี่เหรอ
นุ้ย
ไร้มารยาทสิ้นดี ต่อไปนี้เราเลิกกันเถอะ พี่อาร์ต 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 หยุดเดี๋ยวนี้
ปล่อยผมก่อน
ได้ แต่เราต้องเคลียร์กันก่อน
เรามีเรื่องอะไรต้องเคลียร์กันอีก ผมว่าเราไม่มีอะไรต้องเคลียร์กันแล้วนะ
พี่พูดแบบนั้นกับแม่ฉันได้ยังไง
แล้วไง แม่คุณ ก็เป็นป้าแก่ๆที่มาจากบ้านนอกคนหนึ่ง พี่สาวของคุณ ก็ยังไม่สนใจแม่คุณเลย แล้วทำไมผมต้องแคร์แม่คุณด้วยล่ะ ผมจะบอกอะไรให้คุณฟังนะ ถ้าคุณอยากจะง้อผม คุณก็ต้องไปซื้อรถคันใหม่ให้ผม ที่คุณบอกว่าคุณจะซื้อให้ผมอะ
แต่แม่ฉันป่วยอยู่นะ
แล้วไง แม่คุณป่วยคุณก็พาแม่คุณไปรักษาสิ จะมาเดือดร้อนคนอื่นทำไม คุณก็รู้นี่ ว่าผมอยากได้รถคันนั้นมาตั้งนานแล้วอะ
ก็ฉันเพิ่งบอกอยู่นี่ไงว่าแม่ฉันป่วย
แล้วคุณจะมาตะคอกใส่ผมทำไม เขาเป็นแม่ของคุณไม่ใช่แม่ของผม
พี่อาร์ต
หยุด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 พอได้แล้วลูก
นี่ แม่มาทำไมคะเนี่ย แม่ไม่สบายอยู่นะ
แม่ไม่เป็นอะไรหรอกลูก ลูกสองคนอย่าทะเลาะกันเพราะแม่เลยนะ อาร์ตลูก แม่ขอโทษนะ อย่าไปโกรธนุ้ยเขาเลยนะลูกนะ
แม่ แม่ไม่ต้องขอโทษค่ะ เราไม่ผิด พี่อาร์ต ที่พี่บอกว่าจะให้ฉันซื้อรถคันใหม่ให้พี่เนี่ย พี่ไม่คิดว่าตัวพี่เองเป็นแมงดาเหรอ
นี่นุ้ย พี่เป็นแฟนของแกนะ
ใช่เป็นแฟน พี่คิดว่าฉันเป็นแม่พี่เหรอ
นุ้ย
พี่อาร์ต ฉันขอถามพี่หน่อยเถอะ ความกตัญญูมันคืออะไรเหรอ สำหรับเด็กคนหนึ่งอย่างน้อยมันก็ควรจะมีมารยาทบ้าง ฉันก็ไม่รู้นะว่าที่บ้านพี่อ่ะเขาอบรมสั่งสอนพี่มายังไง หรือว่าตอนที่พี่อยู่ที่บ้านพี่พูดแบบนี้กับพ่อแม่พี่เหรอ ไร้มารยาทสิ้นดี ต่อไปนี้เราเลิกกันเถอะ
นุ้ย
นี่คุณกล้าบอกเลิกผมเหรอ เออ แล้วคุณจะเสียใจ
พี่แน่ใจแล้วเหรอ พ่อแม่ฉันมาจากบ้านนอกแล้วยังไง ปู่ย่าตายายของฉันเขาก็อยู่บ้านนอก ครอบครัวฉันเขาไปทำอะไรให้พี่ แล้วพี่มีสิทธิ์อะไร มาว่าครอบครัวของฉันแบบนี้ พี่อาร์ต พี่จะให้ฉันงอพี่ด้วยการซื้อรถคันใหม่ให้พี่ นี่ พี่คิดว่าพี่เนี่ยมีค่ามากพอกับรถคันใหม่งั้นเหรอ พี่นี่ มันน่าดีเนาะ ฉันจะบอกอะไรให้นะ แม่ฉันอ่ะมีค่ากว่าพี่ ต่อไปอ่ะเราอย่าได้มาเจอกันอีกเลย
เดี๋ยวก่อนนุ้ย
ปล่อย พี่จำเอาไว้เลยนะ กฎของการเป็นลูกที่ดี พ่อแม่ต้องมาก่อนเสมอ ไปค่ะแม่
นุ้ย นุ้ย